สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
วันนี้นะคะเราจะมาห่อของขวัญวันปีใหม่นะคะ Mongkorn จะไปจับฉลากที่โรงเรียนค่ะ ไหนมีอะไรบ้างคุณครูบอกว่าให้ของขวัญนะคะ มีมูลค่า 30 บาทค่ะ ก็จะมีอันนี้นะคะเป็นขนมนะคะ
อันนี้ล่ะเอาฟองทำไมอ่ะฮะ
อันนี้ ฟองล้างจาน เสริมไปเฉยๆ แล้วก็มีแป้งนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีปิโป้นะคะ ปิโป้กับขนมทีนี้
ก็มีเงิน
แล้วก็
มีเงิน
ที่จริงปิโป้นะคะ เป็นถุงนะคะ แต่ว่า Mongkorn กิน ไปแล้ว ครึ่งหนึ่งก็เลย ซื้อขนมมาเพิ่มนะคะ ใส่ของลงไป
ก็มีเงินอีก
มีเงินอีกเหรอ โอ้ Mongkorn จะให้เพื่อนเยอะจัง โอเค
เปิด คุณครูเปิดเข้าไปโอ๊ย ทำไมมีอะไรอยู่ตรงนี้ เปิดโอ้โหเป็นเงิน
โอ้
ไหลดิไปถาม Mongkorn ดีกว่า
ฮะ
ไปเนี่ย ไปถาม Mongkorn เนี่ย
ถาม Mongkorn ดีกว่า
ใช่
ถามว่าไง
ว่าเอาเงินไหน คุณครูให้เอาเงินมาอยู่ไหนให้เอาเงินมา
เออ
เอาเงินมาด้วย ที่เอาเงินมาฝากคุณครูอยู่
นะ
แล้วคนมาเอาเงินมาจับฉลาก
อืม
ดูกล้องสองทางไกล
อืม
ไม่ดูนี่แม่กล้องสองทางไกลอ่ะ ไกลมากไปสองมืออ้าวแม่ทำไมตาหนูเป็นแบบนี้อ่ะตาหนูยาวอ่ะแล้วก็มีหลายรูเลยอ่ะ
โอ้ เอาดู
นี่
เอามา
จริงๆเป็นแบบนี้
จะห่อแล้วนะคะ
จริงๆเป็นแบบนั้นเนาะ จริงๆเป็นแบบนี้แบบนี้แบบแม่ห่ออันเล็กด้วยนะ
จะห่อได้ไหมเนี่ย โอเค
มันม้วนอ่ะ กล่องใหญ่มากอ่ะ
อืม
เพื่อนกล่องเล็กอ่ะ
อ๋อเพื่อนเอาไปแล้วเหรอ
เพื่อนกล่องเล็กเพื่อนเอาไปแล้วอ่ะ
อืม
นี่เพื่อนเอาไปแล้วแต่ทำไมแม่ไม่เอาไปให้หนูอ่ะ
อ้าวก็หนูกินหมดเมื่อวานนี้หนูถือไว้ให้แม่หน่อยจับไว้ให้แม่หน่อย
1 2 3 4
เอามือจับไว้ให้แม่หน่อย เดี๋ยว
ใช่ นะคะหน่อยนะคะหน่อยนี่ ตรงนี้ ขอดูหน่อยขอติดหน่อยขอติดหน่อย
โอ้โอ้ มาติดตรงนี้
แม่กันไกล
เออหนูเอามาแปะเอามาแปะดึงมาดึงมามาแปะตรงนี้
เดี๋ยว ตรงนี้
โอ้โหพอแล้วพอแล้วเอาเงินไกลกันไกล
ตัดเอง
อ่ะ อ่ะถือว่า
ในโรงเรียนไม่จับฉลากเลยอ่ะ
ยังเลย
ยังเหรอ
ใช่ จะสวยไหมเนี่ย เพื่อนจะเอาไหมนี่มังกรห่อเองด้วยเนี่ย ฮะ
เอา ให้จับฉลากให้เพื่อนเหรอ
ฮะ
ให้เพื่อนเหรอ ฉลากให้เพื่อน
เพื่อนจับฉลาก โดนของมังกรไงมังกรก็ต้องให้เพื่อนไง
ฮะ
ถ้าเพื่อนจับฉลากโดนของมังกร มังกรก็ต้องให้เพื่อน
ทุกคนก็ต้องให้เพื่อนเหรอ
อืม
ไม่จับสลากกันเพื่อนได้ไหมอ่ะ
ฮะ
จนจับสลากกันเพื่อนหนูก็ได้ของเล่นใหญ่ๆหนูก็ได้ของเล่นจากเพื่อน
อืม
รู้ไหมของจะตั้งโหไง
รู้ได้ไง ของขวัญเดี๋ยวข้างบนก่อน
ตอนนี้
ฮะเดี๋ยวก่อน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 
ตอนนี้ แล้วอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อน
อันเล็ก อันเล็กอ่ะ อันเล็กกับแม่
เดี๋ยวก่อน
อันเล็กจะทำยังไง อันเล็กจะไปทำอะไร อันเล็ก
ไม่งานเลยแบ่งกันให้
อะไรอ่ะ นี่เขาเป็นแบบนี้โอ้ก็เล็กจัง
อืม
มันเล็กขนาดนี้ นี่ มีของอันเล็กด้วย
มังกรได้เต้นไหม วันคริสต์มาส
ไม่ได้เต้น
หรอมังกรจะเต้นไหม มังกรอยากเต้นไหมล่ะ
มันจะตัดอ้อมอ่ะ
อืม
มันจะตัดอ้อม อ่ะ
อืม
เนี่ย ไม่ได้ค่ะก็จัดวันคริสต์มาสเหรอ
ฮะ
ไม่ค่ะก็จัดวันคริสต์มาสเหรอ
ใคร
ในข่าว
อ๋อ ในข่าวเหรอ
ใช่จัดไหนอ่ะ
แล้วแต่หน่วยงาน
ฮะ
แล้วแต่ที่ไม่ได้จัดอืม
ไม่แต่ที่เหรอ แม่
อืม
นี่เลย แม่
เดี๋ยวแม่อ่ะ
ขอหน่อยนะ
แม่อันนี้ให้แม่จะตัดไว้ให้นะ
ขอหน่อย นี่ไงเสร็จแล้ว นี่
อืม อืม
แม่ขอหน่อยนะ แม่ขอด้วย
เดี๋ยวก่อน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 
แม่ขอหน่อยขอด้วย ขอด้วยน่ะ
โอเคนะ
ไม่ทำไม ไม่ทำไมหนู แม่หนู
ว่า
อันนี้หนูไม่เค ดูไททันไหมอ่ะ
เคยค่ะ
ไททันไม่เคยดูตั้งแต่เด็กเหรอ
ไม่ค่ะมาดู มันไม่มีดอกตั้งแต่เด็กนะ
หนูเคยดูนะ
เราก็หนูเด็กอยู่ไงคะลูก
นี่หนูเคยดูตั้งนานแล้วอ่ะ
อืม
แต่หนูเด็กมากเหรอ
อืม โอเคเสร็จแล้วของขวัญ Mongkorn นะคะอันไหนหัวอันไหนหางเนี่ย นี่ของขวัญนะเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ใส่โบให้โอเคเสร็จแล้วนะคะ
แค่นี้ล่ะ
เย้เสร็จแล้ว
หน้านี้
ไหน
มาดูใส่ด้วยปิดด้วย
โอเค มา
ปิดด้วยนะ
โอเคอันนี้คือของขวัญเอาไปไหนคะ
จะไปโรงเรียน
เดี๋ยวปิดนี่ก่อน ใช้เงินกี่บาทเนี่ย
ใช้เงินสองอัน
ขอดูก่อน โอ้
สองอันเลย
เงินเยอะแท้ป้า70 บาทคุณ จะใส่ไปทำไมเนี่ย
หนูก็อยากใส่ไงอ่ะ
ไหนปิดป้าก่อน อืม ก่อนจับไว้ จับไว้เออจับไว้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็จะไง
อันนี้เหรอ
จับไว้
ไอ้ทำมันไม่เป็นเหรอ มันไม่เป็นเหรอ ติดดู
อืม
ก็ติดไว้ตรงนี้นะ
ออก
ไม่เอา
เอา
ตรงนี้ติดไว้ตรงนี้
นี่เหรอ อ้าว
มันไม่ได้ มันต้องมันอย่างมาแบบนี้ก็ได้
ไม่ล้ม
มันขยับแบบนี้ไง
<laughs> อ้าวก็ไม่ล้มไง
แล้วก็ได้เลยนะไม่เอาอันนี้คัตเตอร์มาเอาอันนี้ออก อันนี้ออก
<laughs>
แล้วก็ติดไว้ตรงนี้แล้วก็ติดไว้ตรงนี้แล้วก็แบบนี้ติดไว้ตรงแบบ
อ๋อ
ไปแบบนี้เลยนะ ติดเรียบยาวไปเลย ติดแบบนี้ ติดได้ไหม น้องฟัง แล้วเราไม่ยอม
<laughs>
แล้วก็ข้างนี้ด้วย
โอ้ติดเยอะแท้
มันก็จะไม่รู้เห็นไหมเมื่อกี้หลงไปแหละด้วย ก็ข้างที่หนึ่ง
อืมโอเค อืม
หนักมาก
<laughs>
อันเดียวนี่นะ
อืมเสร็จแล้วนะคะสวยไหม
สวย
สวยนะคะโอเคครับงั้น ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ